สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอมาแนะนำถึงเทคนิคในการเพิ่มประสิทธิภาพ ของอุปกรณ์ ในการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องของ กางเกงครับ กางเกงในการขับขี่รถจักรยานยนต์เนาะ ก็เป็นกางเกงยีน แนะนำนะครับเป็นยีนหรือประมาณยีนอะขายาวเนาะก็จะปลอดภัย ถ้ามีตังก็ซื้อกาดซื้ออะไรของเขานะครับกางเกงเขามีขายอยู่กางเกง แต่ว่าวิดีโอเนี้ยผม มาบอกถึงเทคนิคง่ายๆเลย ก็คือช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วก็อากาศมันหนาวเนาะเราจะทำยังไงสู้กับหนาวโดยกางเกงของผมก็ตัวละไม่กี่ร้อยครับ โดยนี่เราก็ใส่2ตัวสิใช่ไหม ใส่ตัวเดียวมันเย็นมันหนาวเนาะก็ใส่2ตัวปกติผมว่าหลายๆคนก็คงใส่กางเกง2ตัวกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าของผมเนี่ย ผมจะแนะนำกางเกงอีกกางเกงตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นกางเกงผ้ายืด กางเกงวอร์ม ผ้ายืด กางเกงผ้ายืดแล้วก็ใส่ตัวผ้ายืดนี้ไว้ด้านในตัวเนี้ยมันก็เน่าๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับกางเกงเน่าๆใส่มานานแล้ว ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างในไม่มีคนเห็น ถามว่าทำไมกางเกงแบบเนี้ยมันเหมาะ เพราะว่าอย่างแรกอะคุณสมบัติก็คือมันยืด พอมันยืดน่ะ เราก็ใส่ได้สบายใช่ไหม แล้วก็ มันเป็นนวมอยู่นิดๆน่ะมันก็ป้องกันความเย็นได้ในระดับหนึ่งน่ะแล้วเราก็ใส่กางเกงตัวโปรดของเราไว้ข้างในเนาะกางเกงยืดของเราแล้วก็ใส่กางเกงธรรมดาเนี่ยนะครับกางเกงยีนของเราเนี่ยทับเข้าไป แค่นี้ก็ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าปั๊มใช่ไหมเข้าห้องน้ำหรือว่าเราจะไปเซเว่นในปั๊มหรือว่าเราจะไปกินข้าว ก็มันเป็นยืดใช่ไหมเราก็นั่งขัดสมาธิหรืออะไรก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตาม เพิ่มประสิทธิภาพเกงยีนบ้านๆของเราแหละ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ